Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ศูนย์เลเซอร์วิชั่น โคโรราครอส จี อาร์ Sport Essence Expert Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ผสมสารปรับผ้านุ่ม
กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับเกมที่จะต้องมาออกแรงกันผมจับมาไว้ตอนช่วงนี้มันต้องเรียกได้ว่า acting สุดๆเลยนะครับผมโดนมัดมือก็จริงแต่ข้อละสองคะแนนกับเกมดวลใบ้ไร้มือ วิธีการง่ายนิดเดียวครับทุกคนครับเราจะให้คุณมัดมือข้างหน้าแล้วคุณมายืนเข้าแถวกันตรงนี้หัวหน้าทีมของเราจะยืนอยู่ตรงมุมนู้นอยู่แล้วเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นหัวหน้าทีมเชิญเข้าประจำที่ลูกทีมทั้งหมดมาต่อแถวตรงนี้ครับเชิญ พวกคุณ คือหมวดหมู่พยัญชนะยอยักษ์ ยอยักษ์นะทุกอย่างเป็นคำตอบด้วยยอยักษ์ทั้งนั้นนะฮะถึงจุดแล้วค่อยใบ้ พร้อมนะฮะ
ห้ามห้ามใช้มือ
คุณคุณจะใช้มือก็ได้เพราะเดี๋ยวสักพักมันไปพันข้างหลังคุณคงใช้ไม่ได้อยู่ดีลองดูได้แต่ต้องคืนพี่นะริว
โอเคได้
หลายคนเอาไปไอ้กระทิงนี่เอาไปนะ แล้วไม่คืนเอาไปใช้ที่บ้านตลอดเวลา
ไอ้นี่เป็นคนบอกผมเลยเมื่อกี้มันเพิ่งมาครั้งแรกครับโหพี่อันนี้ไม่รุนแรงไปนะอันนี้
อ้าวพี่แกคำนวณด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่มีเวอร์ชั่นยาวกว่านี้
ไม่อ๋อ
เอออ๋อมันอันเนี้ยมันจะใกล้ไปอันเนี้ยมันสำหรับเวอร์ชันมีอีกอันหนึ่งที่ยาวขึ้นแล้วเกี่ยวหัวเตียงได้ด้วย
ไม่ผมเห็นว่ามันไม่เจ็บไม่เฉย
มันไม่เจ็บ
ใช่เราแบบสบาย
มันไม่เจ็บแต่ตอนที่มึงเอาเทียนสาดเขาอะเขาเจ็บ ตอนเทียนอะเดี๋ยวจะตีให้เป็นริ้วริ้วริ้ว พร้อมนะ
ครับผม
ยอยักษ์ครับพร้อมแล้วเริ่มไป ยอยักษ์
กังฟูกำลังภายในยอยักษ์
ยับ ยิมยิวยูโด
ยูโด ยูโดไปแล้วยูโดไปแล้วคุณสองคนคือยอยักษ์อันนี้นี่แน่
โย
ชวนโยน
โยน
เอ่อเวียงก็
ตีลังกายักษ์
เออตีลังกาเขาทำ
ห้ามพูดห้ามพูด
ยกสูงโยนโยนยกสูง ตีลังกาโยนยกสูง ยิ้ม ยิมนาสติก
ยิมนาสติก ยิมนาสติกอะ ห้ามพูดนะใบ้ท่าอย่างเดียวพร้อมยอยักษ์ของคุณทั้งสองคือคำนี้ ยอยักษ์
ยกคอคอยาว
ค
คอยาว
ย
ยาว
ยกคอ
ยักษ์ยักษ์ยาว
ยีราฟยีราฟ
ยีราฟ ยอยักษ์ครับคุณทั้งสอง นี่ไป
ยั่ว
ไม่ทันเลยครับยั่วก่อนแล้วฮะยอยักษ์ของคุณทั้งสองพร้อมคือคำคำนี้
โยน
ยกยกดื่ม
ยืมเอ่อ
ยกเหล้า ยาลมยาลมองยายาเมายาแก้แห้ง
ยาอ้วนยาอ้วนยา ยา
ยาเป็กยาดองยา
ยาเป็ก
ยาดองยาดองยาดอง
ดองยาดอง
ถ้าตอบไม่ได้พี่ไม่เชื่อว่าคราฟเบียร์ ยาดอง ยาขมอะไรล่ะ ยอยักษ์อันต่อไปคือคำคำนี้ฟับ
เอ่อจอมยุทธเอ่อยาน
ยาวยาวยืด
กำยานเข้ายานแยกล่าง
ยืด
แยกล่าง พร้อมนะคุณริว มา
ยอยักษ์ยอยักษ์ยอยักษ์
แย่ง แย่งแซง
โยน ขับรถ
อยู่
ยูเทิร์น
ยูเทิร์น พร้อมนะ อันนี้ต้องใบ้ให้ชัดนะครับคุณพร้อมหนึ่งสองสาม
เยี่ยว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 
เยี่ยวฉี่โยน
ยืนสี่ยืนเยี่ยว
โยน
ยิงหนังสติ๊ก
เยี่ยว
ยิงกระต่าย
ปัสสาวะ
ยิงกระต่าย
ยิงกระต่ายโอ้โห
โอ้ย
เขาเรียกอะไร
ยิงกระต่ายครับไม่ใช่ใหญ่ใหญ่หู ยาวใหญ่ยืดเนี่ย kratingg ไปดีๆดิวะ ใหญ่ ยาว
มันพูดอย่างอื่นไม่ได้จริงๆค่ะ
มันคิดอะไรไม่ออกใช่ไหม
มันพูดอะไรไม่ออกแล้ว
เราเข้าใจ
พร้อมนะคุณทั้งสองยอยักษ์นี่คือข้อสุดท้ายไป
ยืนโค้งคำนับ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับถูกต้อง ต่อจากนี้ไปนะฮะเราจะให้มัดหลังแล้วนะทุกคนมัดจากข้างหน้ามามัดข้างหลังไว้ฮะ เตรียมตัวต่อไปเป็นพยัญชนะทอทหารทุกอย่างเป็นทอทหารหมดคำตอบคือทอทหารนะครับพร้อม เริ่ม
ท้อแท้ ทุกท้อแท้ทุกทน
ท้อแท้ทุกทน
ท้อ
ทุกทนทรมานท้อแท้ทรมาน
แท้ท้อ
คำ
ท้อแท้
ทรมาน
ตอบมีคำเดียวครับ
ท้อ
แท้ท้อท้อท้อ
ท้อท้อ
โอเคได้ไปทอถูกต้องอันต่อไปพร้อมเริ่มไป
ถูก ถูก
ทุกทุกทุก
ทอทหาร
สุดทารกทารก
ทอดาว
อาลัก นี่ ใครใครก็ช่วยเขาหน่อยสิเขาก็ลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้วโอ้ ไม่มีใครช่วยเอกเลยอะ แล้วเขาเล่นเป็นทารกเหมือนด้วยเด็กเงี้ยเขานั่งอะ
ทารกเหรอทารกเหรอ
ไม่มีใครสนใจเขาเลยทารกอะทอทหารอันต่อไปคือคำคำนี้
แทง
แทงทวน
ขว้างแทงชึบชึบ
ท่วงทุ่ม เอ่อ
ชึบ
ทอดแห
ใครตอบได้ใคร
ทอดแห
ทอดแห
ตอบได้ ทอดแหทอทหารของคุณทั้งสองคือคำคำนี้
แทง
เทีย
ทวน ทวิต
แบดมินตันเทนนิสเทนนิส
เทนนิสทอทหารครับเทนนิส ของคุณทั้งสองคือคำคำนี้ ฟับ
เท
เทียบเท
เธอทะทะเลน
ทับ
ทะลึ่ง
ทับ
ทะเล
ทะลึ่ง
ยากมาก ยากมาก
ทำยังไงอะทำ
ถ้าไม่ใช่ kratingg ทำไม่ได้จริงๆพร้อมนะทอทหารของคุณทั้งสองคือคำคำนี้ฟับ
โอ้โห
ท้อง
ท้อง
ท้อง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 กลม
ทุ่มทุบท้องแทงแทงแทง
ท้องแทง
แทงแทงลูก
แทง
แทงน้ำแทง
ทอทหารสองตัว
แทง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 
แทงแทง
ทำแทงทำแทงทำแทง
ทำแทงคำว่าทำแทงอันนี้แทงไม่ใช่มีสองพยางค์แทงแทง วันนี้หนูเสียใจมากหนูแทงแทงอะ
เอ็นดู
ทำแทง คำต่อไปทอทหารคือ นี่
โอ้โห โอ้โห ยากเลยอ่ะ
ทเวิร์ก
ทอทหาร
ฮิปฮอป
ทวน
ทอง
เท้าซ้าย
ทอง
ไทเทเนียมไทเทไทเท
โอ้ไทเท
ไทเทเนียมได้แล้วครับ ข้อต่อไป ทอทหาร นี่ โอ้โหนี่ได้เลยได้เปรียบเลย
อันนี้เซียน
โอ้ได้เปรียบเลย
เทพ
อันนี้สู้ไม่ได้อันนี้สู้ไม่ได้ คำว่าเทพสู้ไม่ได้ยังไง kratingg acting ดียังไงสู้ไม่ได้อันเนี้ย
ไม่ได้
เออ
character ไม่ได้เราอ่ะ
อันนี้ข้อสุดท้ายนะทอทหารพร้อมเริ่ม
ทวนเข็มนาฬิกา
ทวนเข็มนาฬิกา
ยังไม่ทันจะใบ้เลยนะ
เฮ้ยใบยังไงวะแพร โอ้โห เขาตัวเขาอ่อนไงมือเขามัดอยู่ข้างหลังเขานี่
ใช่ เขาเขาเอี้ยวมาได้
เขาเอื้อมไปได้นะฮะ จบเกมเรียบร้อยเข้าที่ได้ครับนั่งได้เลยนั่งได้เลย ตะกี้ความมหัศจรรย์ แค่คุณเอกไปยืนจุดปุ๊บ หัวหน้าทีมคุณสมัยบอกเลยเทศเทศ ได้เลยอ่ะคะแนนรวมนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับของคุณสมัยนะครับสิบคะแนนจากที่สะสมมานะครับบวกกับเกมนี้อีกยี่สิบสี่คะแนนนะครับทำให้ตามมาติดๆเลยสามสิบสี่ต่อสามสิบแปดคะแนน เพราะฉะนั้นเกมเกมนี้นะครับคุณสมัยเป็นผู้ชนะผู้ชนะในเกมเกมนี้ผมจะมีของรางวัลมามอบให้ด้วยเชิญคุณสมัยยืนตรงนี้ครับ นี่ เย็นนะครับรับไปเลยนะครับใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชานะครับที่ช่วยคุณได้ถึงสามอย่างช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารและขับถ่ายนะครับช่วยยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์ก่อโรคช่วยเพิ่มความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกันและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระรสชาติเปรี้ยวหน่อยหวานนิดอร่อยชื่นใจคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้นรับไปดื่มหมดนี่เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับเชิญเชิญเชิญช่วงหน้าเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมนะครับข้อละห้าคะแนนมาดูกันซิว่าใครจะแซงใครครับใบหัวต่อท้ายสักครู่เดียว
สำหรับเกมที่สี่นะคะดวลใบ้ไร้มือเฮ้ยมันยากจริงๆค่ะทุกคนมันผิดพลาดหลายๆอย่างจิตใจก็ไม่ได้โฟกัสกับเกมไหนจะเจอน้อง kratingg สกิดไหนจะเจอน้องริวมาทำหน้าใส่โอ้โหแย่จริงค่ะเกมนี้ยอมแพ้ค่ะ